สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนิ้มและกับน้องจันดีคือเก่าเนาะมื้อนี้น่ะส่วนน้องจันดีเพิ่นมาเอามะเงี้ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเอาอยู่เดินเพิ่นนี่ล่ะ อันเมทาวเพิ่นเว้าเฮอมาเอามาได้มาเงี้ยวอยู่เดินนี่เมื่อกินส้มนะ แล้วก็ส่วนน้องจันดีเพิ่นมาเอา มะเงี้ยวก็ ดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็นอนจันดีเนาะ
โดย
สบายดีปะลุงแล้วบอกกินนี่นะ
สวัสดีปลุง
ตอนนี้เฮาก็อยู่เดินน้องจันดี ปะเดี๋ยวสิได้ไปแม่นมาเงี้ยวก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเห็นมาเงี้ยวนะดกดกมาเงี้ยวแต่ละกกนะดกปีนี้นะ ปะเดี๋ยวไปแม่นเอาก่อนพ่อพี่น้อง
น่ะเอ้ย
น่ะ แต่สะอ่อนเนาะแดงๆอยู่ มีเจ้ากกน้อยอยู่ไหนนะหน่อย
น่ะ บกนะ
กกนี้พอดีเป็นเนาะ กกนี้นะดกดกเบิ่งนี่แต่สะอ่อน จะดีแม่นเอาละ แม่นถึงบ่
ไอ้ ยาในอดี ให้นี่นะ เพลงไปดูแล้ว
แม่นเอาก้อน หวานจุบเจอบ่หน่อย
จักแล้ว
มันชมน่ะ
มาเงี้ยวกันบอกกัน ก็
ไปเพื่อนนี่
มาเงี้ยว
มาเงี้ยวเอามาให้เสื้อเสียนี่
เอาฮะล่ะ
เอาก็คือหันยาเป็นฉีดเยอะไม่เอาเลยชูจะกินก็คือ
ก็จะขัดก็นี่ก็
<laughs> หวานบ่กงนั้นพอเป็นตะหวานก็ต้อง
พวกนี้ได้ชา
กินมั้งนึกซะ
หวานกว่ายี่ยานะ ตัวนี้หวานกว่าเฮ้ย
เอากุย
ตัวนี้หวานกว่า ผมถุงเงา ขึ้นเอาไว้ลงไว้เลย
โยยันโต ป้าตัวกกน้อยนี่แห้งดกพอพี่น้องนี่พาเดี๋ยวมาแม่นเอากกน้อยนี่นะ แต่บิว่าสีส้มหรือบ่ <laughs> สีม่วงด้วยจันดิ แต่ว่าสีส้มคือกกนั่นเนาะ
ไม่เอาเลย เอาเข้ามา
นี่ต่ำยื้อกระเทิงกกนี่ เอาซิม เนี่ยลอกคือเดียวกินเด้อ เนี่ยกืนนุ่ยมานะ เป็นนั่นเลย หวานบ่กงนี้นะ สงสัยถือจันดีโต๊ะเลย <laughs> ถือจันดีโต๊ะเชื่อซิมแล้ว เบิ่งซิมมันก่อน มาซิมเบิ่งกกน้อยนี่บัดนี้ จันดีว่าหวานนะ
หวาน
กงน้อยนี่ใครเนี่ยเนาะ ของแน่ แดงสลานเนี่ย ตกเลยเนาะหน่อย ป้าตก <laughs> ขึ้นเอาละกงใหญ่พี่รถ มันส้ม มันส้มขนาด ไหนลงไม่ได้แบบนี้
จน
เพิ่มมาอีกแล้วหน่อย มันส้มขนาดนี้มาหน่อย <laughs> มันส้ม
จนจน
หนึ่ง อ๋อ นี่ อิ่มอะไรเนาะนะเนาะ หวานแล้วแบบนี้นะ อ๋อตัวมันชมขนาดพ่อพี่น้อง พ่อน่าจะนี้เนาะ
พ่อ เอากระบะรถ
พอตัว ปิดใบมันอ้อมมาหน่อย
เออแล้ว
น่ะตัวมันล่นนี่ก็เก็บมาแล้วก็ มันล่นพ่อพี่น้องเก็บเอาเสียดายมัน น้อยแม่ผู้ชมเนาะ แม่ผู้ชมเราอยู่กัน
ฮะ
มดส้มกระลายอะไรป้าตัว
เยอะต้มเด็
อย่าต้มหอยละ
ต้มห้องมาชมนะ
ต้มห้องมดส้ม
ต้มอยู่ถึงกู
หาปลาข้อใหญ่มาต้ม
ไอ้นี่ต้มอยู่ถึงกู
พอแล้วเนาะเหนียวมากพ่อพี่น้อง กินจะเต็มถุงอย่างปะจะได้พากันเมื่อกันวันนี้ เมื่อสากินอยู่แต่บ้านเขานะ ถ้าคุณไปกินนี่นะหังมาชมทางหมด พร้อมบ่จะดิ
ลุย
ลุย <laughs> ชุกกินหลายขี้เฮ
ลุย
ลุย นี่บ่ได้ถ่ายตอนมาแต่ก็ถ่ายตอนเมื่อเด้อ สิถ่ายบรรยากาศน้ำทางเขาเบิ่งเพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกไว้พี่น้อง ตกก็บ่แห้งเนาะ ออกทำไม เบิ่ง โอ้บ่จักปีกเลย ว้าน้ำแถวนี้เต็มหมดเลย ทางลงแหละ ปล่อยปลาเลยจันดี
ใช่ไหมใช่ไหม
แซ่บค่ะ
อ่ะ ว่าดูอิ่มก็ต้องหน่อย
อันหวานบ่ครับปานิมนะ
หวาน
โดนลอก
เยอะเอามันดำเพิ่มมึงเยอะ ดำไม่ได้
โดนจันดีลอก
อันนี้พี่ชมนะ
ยังได้
อันนี้ก็
มาไม่ใช่
กินเดียวนะ
มาแปลงเจียวก่อนบัดนี้
แข็งแคบ
แช่บ่หน่อย เฮ็ดเจียวหวาน เชื่อประเดะกินนี่นะ นี่
อาโก้ จะกินนะ
มากองนะ
เร็ว
ขโมย
อ้าวแล้วอ้าวก็ได้ไว้
นี่ทุกคนตอนนี้กากอยแจ้แล้วแล้วนะ อันนี้ ของน้องจันดีเพิ่นไปกินเพชร
จะทอดเสื้อเพชรเลย
บ่ได้มีเพชร แจ่วหวาน นี่ของปูด มะม่วงยัดบก อร่อยมาก
ไม่อยาก
นะเงินอ่ะ
ยาย
โพนึงกับ โพนึงกับอิ่มแล้วหน่อย มันดก
ยังไงเหนียวพอแล้ว
มากินทำแม่สนิม
พอแล้วยังไม่มีหมด
หวานอยู่บ้าแซ่บอยู่บ้า
เบิ้งคอยกินลงเบิ้งเด้อ แซ่บไหมอันนี้ เบิ้งกินก่อน
ชนแม่ปรุงชมนะ ตาสุดมาเนาะพี่
แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บค่ะ
มาเด้อปรุงกินชมไหม
ปลาลูกมากินชมน้ำเด้อ
ชมมะเงี้ยว กืนหน่อยมาเลยหน่อยเอ้ย คาคอนะ มามาพ่อพี่น้อง กินส้มตอนเทง หมักเงี้ยว คักคักขนาด
จะหวาน อะไรหวาน
อันนี้ใส่ส้มค่ะ
มันโกงเดียวบ้าง
อร่อยปากลำบากตูด อร่อยที่ปากลำบากที่ตูด
เขาจะเอาไปเอาให้เกาะน้ำกรด เคยแซมต้นผักกระมุงอ่ะไปไป
ปลาตัว นี่ทุกคนหลังจากที่กินส้มมะเงี้ยวยาแล้วก็ตอนนี้นะเป็นตอนแรกก็เลยเอามาหาคุดจิโร่แล้วก็หาคุดแมงกะจี้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดี๋ยวว่ามันสิได้สิหมานสำเร็จแมงอันนะ จิโร่ก็ได้ หาคุดมันก็ นี่ทุกคนเอามาแล้วก็เห็นคุยแมงกะจี้นะกองขี้ควายสองกอง เดี๋ยวคุดมันก่อน เห็นแบบมันเป็นแต่มีแมงกะจี้พ่อพี่น้อง มีอยู่ได้ กะจี้น้อย แมงกุดจีนี่ ช็อตขี้ออกก่อน มาอะไรเนาะคุยง่ายนะ โอ้ยแต่เก้าคืมฝน ออกมาแล้วผัดแดดละ หาคุดตามหูนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่คุยนะกะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่ สองตัว คุยนี่แห้งหลายตัว ก็ตัว ขุดถมมาละ กะจี้นะ มันกะจี้ บางตัวกะขุดอันหูเลิกบางตัวกะ ขุดหูตื้น ตัวนี้ก็ปล่อย มันอยู่หูมันไงขี้ดินขึ้นมา จน ดำๆอยู่ ป้าตก <laughs> ไงขี้ดินขึ้นมาแล้วก็ ทางนี้ดนละ ป้าตัวทางนี้ก็ เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนี่ ดนลงนะ ขุดขึ้นมาแล้วก็ดนลง ดำๆอยู่ นี่ ป้าตะเพงกระเต็ก มะเลยคุยนี้นะ กองนี้ทำไมมากจัง ตอนออกมานะครึ้มฝนพ่อพี่น้องเลยบัดออกมาฮอตทีแล้วก็แดด แต่กระย่ามันแดดอ่อนละ มันเป็นตอนแรกนะ มันมีกล้าคือกลางเว้น กลางเว้นแดดกล้านี่คุดไม่ได้เลย คุยแม่งกระจี้กะมะอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย ดำๆอยู่คุดแล้วก็ คุยนี้แห้งมาก ป้าตัว ก็คัดแข็ง หนังเจ็บ ป้าตัว หมดนี้แห้งกระเต็ก สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว จนซับมัน ดำๆเนาะ ก็คุยในแห้งมาก
โทรศัพท์เลย โทรศัพท์เป็นแนวนี้บ่
คลองจนนัก คลองจนนักละ
เออนั่นแหละได้ มีอินเทอร์เน็ตอยู่บ่
ได้แต่แมงกะจี้
เขาเฮ็ดได้อยู่เนาะหรือว่า
จิล้อนั่นไม่เห็นขูดมาเลย ขุดอันแต่แมงกะจี้นี่ละ
แม่ไล่แน่
แมงกุดจี่
บ่อยากเว้านำเนาะแต่มันเป็นนี่เนาะ เดี๋ยวพอถ่ายวิดีโอแล้วนะเจ้าใส่เพลงนำ ใส่เพลงให้ ผู้หลัง กลางทุ่งกลางหน้าดีกว่า
หน้าดำหน้าแลนะ
จะได้บรรยากาศ
แต่ไม่ชอบใส่หมวก เมื่อยเลาะหาขุยจิล้อกับพ่อให้พี่น้องมีเห็น นะเห็นแต่อัน พ่อที่กระเจ้าคุดนะ ฝนตกใหม่ขุยมันลึบ ไม่เห็นสักขุยเลย เห็นแต่ขุมเก่าที่กระเจ้าคุด เดี๋ยวเลาะมือก่อน ยังเลาะมือ ว้าวงูลายอะไรแถวนี้ เขาเจ้ายังมีหามือผู้อยู่ ไต่ไปมาละ บ่เห็นเลย
แต่เฮ้ย
นี่ทุกคนตอนนี้สันนิมก็เฮามาแล้วนะเดี๋ยวมาเทาะแมงกะจี้ก่อน จิโร่นะบีได้เลยได้3-4 ตัวนี่ละ ได้แต่แมงกะจี้ นี่มันโดนนะ เดี๋ยวแซบะไว้ก่อนนะ เธอมันขี้ก่อน เธอมันขายขี้ดินก่อน จังเอาไปโค้ แมงกุจี จะขายคือกับแมงขนุน นี่ แมงขนุนมันสิเป็นตัวแดงๆแล้วก็ ยาว แมงกะจี้โตสั้น ตัวดำ เดี๋ยวเซปะไว้ก่อน ตอนนี้เราเซแมงกะจี้กะเหิงเติมแล้วให้พี่น้องเดี๋ยวสิมาโค้วันนี้นะ ไข่ไปหมดละ จิโร่สี่ตัวมีละตัวอีกตัว ไต่ไปหมดละ เอามาคู่กัน ตอนนี้ก็โคซุปแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะ นี่ทุกคนตอนนี้แนวอยู่แนวกินแรงก็ถือว่าแล้วแล้วนะโบแมงกะจี้ ซุปเห็ดโบด ซุปเห็ดโบดเห็ดขาว แกงเห็ดโบดเสิร์ฟป่าเสิร์ฟมาโบก นี่ แนวอยู่แนวกินแรงก็ถือว่าแล้วเรียบร้อย
สี่
เออ
รู้จักนี่แหละ
ว่าค่ะเร็ว
เพิ่มแล้วกันไปสิอ่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรง เนี่ยกำมาก่อน
ต้นไม้แล้วปะจอก
กลับมาก่อน
หมูบะใหม่ มาซอยเวอัน เทปูนเทเลยละ
จางได้เก่งให้ก่อน
จางบ่
เพิ่มเราเสร็จเลยจะไข่หมด ทานไปการเอาไปไข่มันนะ ทานคืนนั่นเห็นหมด ไป
บางอย่างมันก็
ไข่มันกับแก้มกับกิน
จ้าบอกเฮิงก็มาเฮ้ย
ไปเรียนแต่ขึ้นหลัง
ไข่มันก็แซ่บอยู่
ไม่ได้เป็นคน
ช้างมา
มาไม่สั่ง อ้าวกัน ชื่อน่ะ
เสือตัวเลย
คลิปนี้ก็ไม่รู้จ้ะ
เสือตัวเลยตัวนี้
จางเมื่อวานตีไปสั่ง
อ้าว
ซื้อรู้แล้ว
เจอได้
กำซื้อแล้วเขาเลิกเขาล้นเช่
ตอนปลาดุกแล้วนะ
โย่บอเสือตัว
ตักไปลง
ขายเพื่อขายมันนะ
เบิ่งปืนกินไปเบิ่งกูกิน
ลุงแนบเอ้ย
ขายให้เยอะ
ลองชิมแซ่บนะคนมันก็จีกันนะ
มีมากไม่ได้ส่วนแก
มีกิน ก็จะอาด มัน
ไงล่ะ
มันเป็นจริงเนี่ย
น้าขึ้นโอน
เหมาะกับ
ไอ้น้อยนะโอนมา เงินเราก็อย่าง